สวัสดีค่ะทุกคนก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่พัทยากลางนะคะ ตอนเนี้ย ที่ สายพัทยากลางตรงนี้ เอ่อ เออใช่สายพัทยากลางนะคะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีสายไฟ เอ่อข้างบนถนนแล้วนะคะ โล่งมาก เดี๋ยวให้ดูทางนี้ ตรงนี้นะคะ มัน ที่เราที่เมืองพัทยาเราเนี่ยก็จะค่อยๆเอาสายไฟลงดินทุกๆเส้นนะคะ ก็ จากพัทยาเหนือมาแล้ว แล้วก็มาเป็นพัทยากลาง แล้วก็ต่อไปก็คงจะเป็นพัทยาใต้เนาะ ก็ดูโล่งมากสะอาดสะอ้านตามากไม่มีไม่มีสายไฟแล้วเราก็ เอ่อ ทางเมืองพัทยาเขาก็จะติด เสาไฟนะคะ สูงๆแบบนี้ เพรียวๆแบบนี้ โล่งมาก โล่งตาสะอาดสะอ้านตามาก เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าวันนี้จะพาทุกคนไปที่ไหนดี ทุกคนคะเพิ่งเห็นวันเนี้ย เอ่อตรงนี้มันมีโรงเรียนสอนดำน้ำ เนี่ยค่ะ อยากเรียนดำน้ำอะค่ะ มีเรียนดำน้ำที่พัทยาด้วยนะ เพิ่งจะเห็น กี่นาทีอะคะ เหรอเผื่อหรือว่านานไหมคะ
นานอยู่นะ
อ๋อ
ทำยากอยู่เด้มองเหมือนว่าง่ายไม่ง่ายนะเออ
พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
มองเหมือนง่ายไม่ง่าย
ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เลยมาถึงที่ ตรงนี้ไม่รู้ว่าชื่อซอยอะไรอ่ะ แต่เมื่อกี้เอาผ้า เอาชุดเดรสไปให้ช่างเขาซ่อมเนาะที่ซอยฮอลลีวูดแล้วก็เส้นเนี้ย มันจะมาโผล่ตรง กรมที่ดินอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อซอยอะไร ถามน้องน้องบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันดิ แล้วก็เลยหิวอ่ะ แวะมากิน ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ที่นี่อร่อยนะคะ อร่อย แต่ บอกพิกัดไม่ถูกอ่ะ อยู่ใกล้ๆไฟแดงตลาดโสภณนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะเรียกตรงนี้ไม่น่าจะเรียกซอยฮอลลีวูด ใครรู้คอมเมนต์หน่อยค่ะนะคะ ใครรู้ ใครรู้ชื่อซอยคอมเมนต์ให้หน่อย พอเราไม่ปรุงเยอะ กินจืดๆเพื่อ สุขภาพนะคะ แก่ไปจะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> ก็ดูแลตัวเองกันตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย อืม แต่ปรุงไม่เยอะก็อร่อยยังอร่อยอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ นก นกบินผ่านหัว สวัสดีค่ะทุกคนก็เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเนาะแล้วก็มาต่อด้วย ที่ตลาด อันนี้เป็นตลาดสดที่ เอ่อเขาพระตะไม่ใช่เขาพระตำหนัก กรมที่ดินนะคะ ตลาดไฟเบิร์ด กรมที่ดิน นี่องุ่นอันนี้แปลกๆอืม นี่ทุกคน มีทุกอย่างให้เลือกสรร
พี่ร้อยหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวตัวนี้ครับ
ก็เดี๋ยว จะมาซื้อ ใบกะเพรา จะไปผัดกะเพราหมูอะค่ะที่บ้านมี ที่บ้านมีหมูบดอยู่ ก็ช่วงเวลานี้อยู่ที่ห้าโมงเย็นนะคะ
ไปถึงก็เปิดเปิดหม้อ
คนเยอะ ใบกะเพรา
แกน เปิดเปิดเลยวะ บัตรหายคาตู้ลืมเอาบัตรนี้เอ็มออก
โอ้ไม่มีกุ้ง ก็ได้ใบกะเพรากับพริกแล้วนะคะ เราก็เดินดูเผื่อมีอะไรอยาก กินอีก ฝั่งนี้เป็นกุ้ง มีปลานิลด้วย มีปูม้าหอยลาย มีไก่ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆ หรือว่าจะเป็นต้มจืดมะระดี มีแผงผักหลายแผงอยู่นะคะ อันนี้ก็แผงผักสด เดี๋ยวเราซื้อ
พริกเขียวยี่สิบค่ะ เพลงอะไรนะคะ พี่หนูไปเข้าห้องน้ำเฉยๆจ้ะไม่เป็นไรค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็คนเยอะแยะเลยนะคะ มาจับจ่ายหากับข้าวไปกินกันนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นปลาทูเข่ง
จะลงกล่องแล้วเราก็กินเลยกินดีใจเลยหวาน นอน
อันนี้เป็นกุ้งหมูตัวใหญ่ นี่ของหวานก็มี แล้วก็หอยลวก แล้วก็แมลงทอดนะคะ โดนัทก็มี ไก่ย่าง ไก่ทอด
ถ้าแบบออกมาใหม่โล
ผัดไทย ค่ะทุกคนก็ถือว่าตลาดสดที่นี่ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ นี่มีหมูสำหรับเอาไปย่างหมูกระทะด้วย
ปลาลาตีตัวห้าสิบบาทนะจ๊ะใหญ่ๆเป้งๆเลยจ้า
มีซูชิด้วย ขนมครกก็มี อ้อเมื่อกี้ อยากกินองุ่น เดี๋ยวไปซื้อองุ่น องุ่นร้านนั้นน่ากินมาก เดี๋ยวก็นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนรถเข้ารถออกนะคะ ก็จะมีของขายอยู่เหมือนกัน เนี่ย เราอยากลององุ่นอันเนี้ย แม่ค้าอันนี้องุ่นอะไรอ่ะ ไซมอนไร้เมล็ด อันดำๆเนี่ยคะ
ไม่หมดจ้ะ องุ่นไม่หมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทจ้ะ มังกร
อ๋อ อันนี้คิมสัน แล้วก็ องุ่นอันนี้ที่ชอบซื้อกินไงมันชื่อไซมอนไร้เมล็ด อันนั้นคือ ไข่ปลาไร้เมล็ด แล้วก็อันนี้คือที่ซื้อวันนี้นะคะ ก็เป็นองุ่นแม่มด เงาะยังไม่ได้กินเลยนะเงาะ เงาะปีนี้ยังไม่ได้กินเลย
ได้ นี่เลือกได้ ระวังรถนะจ๊ะข้างหลังระวังรถนะจ๊ะ
ทุกคนตอนนี้ การจราจรติดขัด <laughs> มา มากับรถมอเตอร์ไซค์ง่ายสุด นี่นะคะจะเป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าเซเว่น คนเยอะมากวันนี้ ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อกับข้าวแล้วก็ซื้อองุ่น ก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันใหม่นะคะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกในพัทยานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Have a nice day ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย